เมื่อก้าวเข้าสู่วัยที่มากขึ้น หลายคนอาจเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย บางครั้ง เอ่อ หัวใจเต้นแรงกว่าปกติ เหนื่อยง่าย หรือหรือมีอาการมึนศีรษะโดยไม่รู้สาเหตุ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยเงียบ ของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แต่ในความจริงแล้วเรามีวิธีง่ายนะ ที่จะดูแลตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งยาแพงหรือการรักษาที่ซับซ้อน เพราะคำตอบอาจอยู่ใกล้แค่ในจานอาหารของของเราเอง โดยเฉพาะผักบางชนิดที่ธรรมชาติชาติมอบให้ ไม่เพียงช่วยลดไขมันในเลือด แต่ยังบำรุงหัวใจและป้องกันเส้นเลือดสมองอุดตันได้อีกด้วย หลายคนอาจมองว่าผักเป็นเป็นแค่เครื่องเคียงในมื้ออาหาร แต่คุณรู้หรือไม่ว่าผักบางชนิดทำหน้าที่เหมือนเอินแคนเกอาป้องกันสุขภาพที่แข็งแรง วันนี้เลยเราจะพาคุณไปรู้จักผักเจ็ดชนิดที่หลายคนอาจมองข้าม อ่า อ่าอ่าแต่แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นเอ่อกลับเป็นเหมือนยาวิเศษจากธรรมชาติที่ช่วยผู้สูงวัยใช้ชีวิตได้อย่างยืนยาวและมั่นคง แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับผักมหัศจรรย์ทั้งสิบชนิด มีสิ่งสำคัญที่ผู้สูงวัยทุกคนรู้และควรระวัง เพราะไม่ใช่ว่าผักทุกชนิดจะเป็นมิตรต่อหัวใจของเราเสมอไป หลายคนอาจคิดว่าผักผักก็คือผักกินยังไงก็ดีต่อสุขภาพ เอ่อ แต่ความจริงกลับไม่ใช่อย่างนั้น ผักบางชนิดถ้ากินมากเกินไป หรือกินผิดวิธี เอ่ออาจกลายเป็นตัวการซ่อนเร้นที่คอยทำร้ายหลอดเลือดโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวหนึ่งในสิ่งที่ควรระวังคือ ผักที่ผ่านการหมักดอง เอ่อหรือด้วยเกลือเช่น ผักกาดดองแตงกวาดอง หรือผักที่ใส่น้ำปลาซีอิ๊วและเกลือมากๆเอ่อผักเหล่านี้ถึงแม้จะอร่อยและเก็บไว้ได้นานเอ่อแต่ก็เต็มไปด้วยโซเดียมสูง เมื่อร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไป จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เอ่อ ส่งผลให้หัวทำงานหนัก และเพิ่มความเสี่ยงต่อ โรคหลอดเลือดสมองอย่างเงียบ หลายคนอาจเคยชินกับการกินอาหารหมักดองกับข้าวสวยร้อนนอน แต่หากเผลอกินบ่อย หลอดเลือดของเราก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพ โดยไม่รู้ตัว อีกกลุ่มหนึ่งที่ควรระวังคือผักที่มีสารไนเอ่อตรัสสูงและถูกปรุงผิดวิธี เช่น ผักปวยเลงหรือผักกาดบางชนิด ถ้าเก็บไว้นานหรือนำไปอุ่นซ้ำหลายครั้ง อาจทำให้สารอาหารเปลี่ยนเป็นสารที่ทำร้ายหลอดเลือดได้ อ่า การกินผักสดหรือผักที่ปรุงใหม่ๆ จะปล่อย ว่ามาก เอ่อและยังมีอีกสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือน้ำสลัดหรือซอสที่ใส่คู่กับผักผักเอง อาจดีต่อร่างกาย แต่ถ้าเราเติมน้ำสลัดที่เต็มไปด้วยน้ำโตยอาละไขมัน หรือเกลือมากเกินไปประโยชน์ของผักก็แทบจะหายไปทันที อ่า บางครั้งผักที่เราคิดว่าช่วยบำรุงหัวใจอาจกลายเป็นภาระที่ทำให้หัวใจอ่อนแรงลง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อทำให้ทุกคนกังวลจนไม่กล้ากินผัก แต่เพื่อเตือนว่าการเลือกแหลกแต่วิธีการกินก็สำคัญไม่แพ้กัน หากเรารู้จักหลีกเลี่ยงผักที่เสี่ยงต่อการเพิ่มโซเดียมเลี่ยงการหมักดอง เลี่ยงการใช้ซอสหรือน้ำสลัดที่หวานจัดหรือเค็มจัด เราก็จะยังคงได้รับคุณยังได้รับคุณค่าที่แท้จริงจากผักโดยไม่ต้องกลัวผลเสียที่ตามมามา ดังนั้นก่อนไปค้นพบเจ็ดผักมหัศจรรย์ที่เปรียบเสมือนยาจากธรรมชาติ เราจำเป็นต้องรู้จักศัตรูเงียบที่ซ่อนอยู่ในจานอาหารของเราเสียก่อน เพราะสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดสมองไม่ได้ขึ้นอยู่แค่สิ่งที่เรากินเข้าไปเท่านั้นเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับวิธีที่เราเลือกและใส่ใจในในรายละเอียดเล็กของอาหารในแต่ละวันด้วย เมื่อพูดถึงพลังจากธรรมชาติหลายคนอาจนึกถึงสมุนไพรหรือยาราคาแพง แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ช่วยบำรุงหัวใจและป้องกันเส้นเลือดสมองอาจอยู่ใกล้แค่ในจานอาหารของเราเอง ผักพื้นบ้านและผักที่หาซื้อได้ทั่วไปในตลาดสด บางครั้งกลับมีคุณค่ามากกว่าเราคิดวันนี้ เราจะมาพูดถึงผักเจ็ดชนิดที่ถูกยกให้เป็นเหมือนยาวิเศษจากธรรมชาติ ไม่เพียงช่วยลดไขมันในเลือด แต่ยังเสริมภูมิคุ้มกัน และทำให้ผู้สูงวัยใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงยาวนานเอกผักโขม ผักโขมเป็นผักใบเขียวที่อุดมไปด้วยโฟเลตแมกนีเซียม และธาตุเหล็ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดและการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย สำหรับผู้สูงวัยโฟเลตจากผักโขมช่วยลดระดับโฮโมซิสเทอีนในเลือด ซึ่งเป็นตัวการหนึ่งที่ทำให้หลอดเลือดแข็งและเกิดโรคหัวใจได้ง่าย นอกจากนี้แมกนีเซียมยังช่วยคลายตัวของหลอดเลือด ทำให้ความดันโลหิตสมดุล หากร่างกายขาดผักโขมอาจส่งผลให้เหนื่อยง่ายกล้ามเนื้ออ่อนแรง และเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้น สอง คะน้าคะน้าถือเป็นซูฟูที่มีคุณค่ามากทั้งวิตามิน เค วิตามิน ซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์เสื่อมเร็ว วิตามิน เค จากคะน้ามีบทบาทโดยตรงในการป้องกันการแข็งตัวของเลือดเอ่อที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการลิ่มเลือดอุดตันในสมอง การกินคะน้าเป็นประจำจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างราบรื่น และยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย หากผู้สูงวัยขาดคะน้าอาจทำให้เลือดแข็งตัวง่ายขึ้น และเสี่ยงเส้นเลือดสมองตีบสาว ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งหรือขึ้นช่ายไม่ได้เป็นเพียงผักโรยหน้าให้อาหารหอมอร่อยเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยสารอะพิเจนินที่มีคุณสมบัติช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายลดความตึงเครียดของหลอดเลือดแดง และทำให้ความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการกินขึ้นช่ายเป็นประจำ สามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจได้แต่หากขาดผักชีฝรั่งร่างกายอาจเผชิญกับภาวะความดันสูงโดยไม่รู้ตัว และทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นทุกวัน สี่ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีเป็นผักที่ราคาย่อมเยา แต่เต็มไปด้วยไฟเบอร์ และสารอาหารที่ช่วยย่อยง่าย ไฟเบอร์จากกะหล่ำปลีมีบทบาทสำคัญในการลดการดูดซึมไขมันเลว แอล ดี แอล จากอาหารเมื่อระดับ แอล ดี แอล ลดลงหลอดเลือดก็จะไม่ถูกสะสมด้วยไขมันเหนียวเหนียวที่ก่อให้เกิดการตีบตัน การกินกะหล่ำปลีเป็นประจำยังช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น ผู้สูงวัยที่ไม่ค่อยได้กินกะหล่ำปลีอาจเสี่ยงต่อการท้องผูกและไขมันในเลือดสูง โดยไม่รู้ตัว ห้า พลูคาว พลูคาวถือเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตไทยมานานรสชาติ อาจไม่ถูกปากใครหลายหลายคนแต่คุณประโยชน์นั้นเกินคุ้ม พลูคาวมีสารที่ช่วยล้างพิษในเลือดกำจัดสารอนุมูลอิสระ และเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น ทำให้ร่างกายต่อสู้กับการอักเสบและโรคติดเชื้อได้ดี หากผู้สูงวัยละเลยผักพื้นบ้านชนิดนี้ร่างกายอาจอ่อนแอภูมิคุ้มกันลดลงและเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว หก หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูงซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสมดุลความดันโลหิต และการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ โพแทสเซียมจะช่วยปรับสมดุลส่วนเกินในร่างกายทำให้ความดันไม่สูง ไปอีกทั้งยังมีกรดโฟลิกที่ช่วยลดการเกิดลิ่มเลือด หากผู้สูงวัยขาดหน่อไม้ฝรั่งหรืออาหารที่มีโพแทสเซียมสูงแน่จะทำให้ความดันโลหิตแก่แหวง และเสี่ยงภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ เจ็ด ผักกาดขาว ผักกาดขาวเป็นที่อ่อนนุ่มย่อยง่ายและเหมาะกับระบบทางเดินอาหารของผู้สูงวัยไฟเบอร์ ไฟเบอร์ จากจากผักกาดขาวช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีลดความเสี่ยงของการสะสมไขมันในเลือดอีกทั้งยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ การกินผักกาดขาวบ่อยๆทำให้รู้สึกอิ่มนานเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หากผู้สูงวัยไม่ค่อยได้กินผักกาดขาวอาจเผชิญกับภาวะท้องผูกและไขมันสะสมมากขึ้นทั้งเจ็ดชนิดนี้ ไม่ใช่เพียงผักธรรมดาแต่เป็นเหมือนของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องหัวใจและสมองของเรา หากผู้สูงวัยเลือกกินผักเหล่านี้ สลับกันในชีวิตประจำวัน ก็เหมือนได้สร้างเกราะป้องกันโรคร้ายแรงโดยไม่ต้องพึ่งพาแพงแพงแห่งแฉนชลัม และยังได้คุณภาพชีวิตที่ดีเคอื่นอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงการดูแลหัวใจและหลอดเลือดหลายคนอาจนึกถึงการกินผักสดเป็นหลัก แต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่ทุกคนรสชาติหรือเนื้อสัมผัสของผักดิบ โดยเฉพาะผู้สูงวัยบางคนที่ฟันไม่แข็งแรง หรือระบบย่อยอาหารไม่เหมือนเดิม การบังคับตัวเองให้กินสดมากเกินไป อาจทำให้รู้สึกไม่สบายท้องหรือเบื่อหน่าย จนเลิกดูแลสุขภาพไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น ทางเลือกที่อ่อนโยนและเหมาะสมกว่า ก็คือการนำผักเหล่านี้ไปผ่านการปรุงแบบง่ายๆอย่าง การต้มการนึ่ง หรือการ แกงจืดร้อนทื่อที่หลายบ้านคุ้นเคย ไม่เพียงช่วยให้อาหารย่อยง่ายขึ้น แต่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการส่วนใหญ่เอาไว้ และทำให้มื้ออาหารมีรสชาติกลมกล่อมเหมาะกับวิถีชีวิตแบบไทยๆอีกด้วย สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองยังได้ละบสารอาหารไม่เพียงพอจากอาหารในแต่ละวัน การเสริมด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี ตัวอย่างเช่น โอ คิว สิบ ซึ่งมีบทบาทช่วยให้เซลล์หัวใจสร้างพลังงาน และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือกระเทียมสกัดที่หลายการวิจัยพบว่าสามารถช่วยลดไขมันเลวและควบคุมความดันโลหิตได้ รวมไปถึงเอนไซม์ธรรมชาติอย่างเนโตคิเนซีที่สกัดจากถาดวัวหมักซึ่งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดอย่างไร ก็ตามแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์ แต่ก็ไม่ควรมองว่าเป็นยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ การดูแลสุขภาพหัวใจยังต้องพึ่งพาวิถีชีวิต ที่สมดุล เช่นการกินอาหารที่หลากหลาย การพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายเบาบางอย่าง การเดินหรือรำไทเก๊กเป็นประจำ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและได้รับการรับรองจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เพราะในท้องตลาดมีอาหารเสริมมากมายที่อาจไม่ได้มาตรฐาน การใช้โดยไม่ระวังอาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ และทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มเสริมอาหารชนิดใดก็ตาม ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อให้แน่ใจว่า เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตนเอง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวหรือรับประทานยาประจำอยู่แล้ว สุดท้ายนี้การดูแลใจไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเกินไหนเกินไป แต่คือคือการเลือกสิ่งเล็กเล็กๆในแต่ละวันให้ อุกต้องการกินผักในรูปแบบที่เราชอบ การเสริมด้วยตัวช่วยที่เหมาะสม และการฟังคำแนะนำจากแพทย์ จะทำให้ หัวใจแข็งแรงไป ได้อีกนาน และมอบคุณภาพชีวิตที่สงบสุขในวัยเกษียณได้จริงๆ เมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนมีแรงบันดาลบันดาลใจใหม่ๆว่าการดูแลหัวใจและหลอดเลือดไม่ใช่เรื่องยากเกินไปเลย เพียงแค่ใส่ใส่และเลือกผักที่เหมาะสมเอ่อสมในชีวิตประจำวันหัวใจที่เคยอ่อนล้าก็สามารถกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ผักเจ็ดชนิดที่เราเล่าไป ไม่ใช่ของหายากเลย แต่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวในตลาดสดหรือตู้เย็นในบ้านเราเอง และถ้าเรากินเป็นเป็นประจำต่อเนื่องก็เหมือนเราได้สร้างเกราะป้องโรคหัวใจและและเส้นเลือดสมองให้กับตัวเองทุกวัน ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าวันหนึ่งเกเราสามารถเดินไปวัดทำบุญ พูดคุยกับเพื่อนบ้านหรือนั่งหัวเราะกับหลานด่าน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องโรคภัยนี่แหละครับ คือคุณภาพชีวิตที่แท้จริงที่ผักงั้นได้ มอบให้เราได้ ถ้าคุณอยากให้หัวใจของคุณแข็งแรงไปอีกนาน เริ่มต้นวันนี้เลยครับ แค่เพิ่มผักทั้งเจ็ดชนิดนี้ลงไปในเมนูของคุณแล้ว คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ของเรากดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนและคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าคุณกินผักชนิดไหนบ่อยที่สุด ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเคล็ดลับสุขภาพดีที่รอคุณอยู่ครับ